เครื่องกันก่อนครับ เดี๋ยวผมไปปิดเครื่องก่อน ไปดูน้ำมันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ นายลองจะพามา สูบน้ำใส่ก้านะครับ พอดีเราตกก้าไว้แล้วก็ น้ำแห้งนะครับ น้ำดำก็ไม่มีครับ ก้าก็ต้องรอน้ำมาแล้วรอน้ำฝนนะครับ ถึงจะมาปักดำได้ครับ เพราะว่าผมทำนาปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสูบน้ำใส่ ก้าครับ แล้วมาดูกันว่า เครื่องนี้ที่เราเคย ทำรีวิวไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ครบ1 ปีนะครับ มารอบนี้ก็อายุก็จะประมาณปีกว่านะครับ ปีกว่ากับ2 ปีครับที่เราซื้อมานะครับ มาดูกันว่ามันจะยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ แล้ว การประหยัดน้ำมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้เติมน้ำมันไปประมาณลิตรกว่าๆครับ จะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็ผมก็เริ่มตั้งเครื่องนะครับ ทีตั้งเครื่องก็ ใส่ท่อนะครับ ท่อดูดนะครับ ท่อดูดตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้มีเกลียวท่อ นี่จะเป็นท่อพลาสติกอ่อนนะครับ ก็ไม่อ่อนเท่าไหร่ครับ อันนี้ท่อ ส่งน้ำนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ อันนี้ของผมปกติแล้วจะตั้งสูบโดยไม่ใช้ท่อส่งนะครับ แต่ว่านี้เราจะ พอดีว่า น้ำอันนี้มันลงลึกเกินไปแล้วมันสูบขึ้นยากครับ ก็เลยต้อง ใส่สายยางแล้วก็ เอาเครื่อง สูบน้ำมาตั้งไว้ใกล้ๆใกล้ๆสระนะครับ แล้วก็เอาท่อนี้ส่งไปนู่นครับ ส่งไปให้ ไกลๆหน่อย ก็พาดูระบบครับ นี่ก็ เป็น เครื่องยนต์4จังหวะ ระบบดึงสตาร์ทนะครับ ระบบดึงสตาร์ทครับ ยี่ห้ออะไรก็ ประมาณนี้ครับ ดูเองครับ สีแดงๆครับยี่ห้อดังครับ ยี่ห้อที่คนนิยมใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เผื่อใคร ซื้อมาใหม่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เวลาเราสตาร์ท อันนี้เป็นน้ำมันนะครับ เวลาเราจะสตาร์ทนะครับ เราก็จะเปิดน้ำมันนะครับ เปิดน้ำมันไปทางขวามือนะครับ แล้วก็เอาโช้คขึ้นมา สักครึ่งหนึ่งก็พอครับ โช้ค และอันนี้คันสตาร์ทครับ ก็ดึงขึ้นมา สักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ หรือไม่ถึงครึ่งก็ได้ครับ ก็ดูที่เครื่องครับ ถ้าเครื่องใหม่ก็ดึงไม่เยอะครับ ถ้าเครื่องเก่าก็จะดึงเยอะหน่อย ครึ่งหนึ่งก็พอคันสตาร์ท แล้วเวลาเราสตาร์ทนะครับ คือดึงสตาร์ทตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดึงสตาร์ทตัวนี้ แล้วเครื่องใหม่ก็สตาร์ทง่ายหน่อยนะครับ เครื่องนี้ก็สตาร์ทง่ายครับ ตอนที่แรกสตาร์ทยากหน่อยครับ แต่หลังๆสตาร์ทง่ายแล้วครับ พอเราสตาร์ทติดนะครับ เราก็จะเอา อันนี้คันโยก โชกนะครับ กลับคืนไปครับกลับดันกลับคืนไปไว้นะครับ แล้วก็เวลาเลิกใช้งานแล้วก็ปิดน้ำมันกลับมานะครับ เวลาเลิกใช้งาน อันนี้มาดูไอ้ที่สตาร์ทก่อนนะครับ เวลาเราจะใช้งานช่วงแรกนะครับลืมไป อันนี้เป็น off นะครับ off ก็คือปิดไว้นะครับอันนี้ on นะครับ เปิดนะครับเวลาก่อนที่เราจะสตาร์ทเราก็จะมาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะสูบน้ำคือเราก็ต้องล่อน้ำก่อนครับ เอาน้ำมา กรอกใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ เปิดใส่กรอกใส่ตรงนี้ อันนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับ ให้เตรียมในเตรียมในเบ้านี้ครับ ให้เต็มในเบ้า เบ้าเหล็กที่เป็นกลมๆนี่ครับก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะดัน มันจะเป็นลมดันนะครับ ลมดันขึ้นมาเองนะลม ดันอากาศดันน้ำขึ้นมาเองนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เปลี่ยนใหม่ครับ พอดีใช้สายยาง หลุดบ่อยเหลือเกิน <laughs> ทำแบบเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเลย เพราะมันอยู่ใกล้ๆสระเนาะอยู่ใกล้ๆสระ ดึงขึ้นมาหน่อยนึงก็ทำแบบเดิมครับ แต่ว่าไอ้ตัวสายน้ำดูดมันจะอยู่ ลงน้ำไม่ลึกมากนะครับ ครับก็พอได้ครับ อย่างนี้เลยครับนะครับ ก้าเราแดงหมดแล้วครับก้าของผม มันแห้งนะครับไม่ได้มาสูบนะครับ เนี่ยอันนี้มาสูบใส่แล้ว เอาอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากี่ชั่วโมงนะครับ มันจะน้ำมันจะหมดนะครับอยู่ในประมาณลิตรหน่อยๆครับ อันนี้ก็ไม่เปิดแรงมากนะครับ ค่อยๆเปิดครับแต่ก้าผมแดงหมดแล้ว ไม่ได้มาสูบใส่นึกว่าฝนจะตกอยู่เรื่อยเลย ครึ้มมาทุกวันนะครับ แต่ไม่ตกนะครับ อันนี้มาสูบใส่รอ น้ำฝนอย่างเดียวครับ บางทีไม่แน่ครับ ถ้า นานน้ำฝนนานอาจจะได้ตกก้าใหม่นะครับ เราลุ้นช่วยผมหน่อยนะครับ ก็ น่าจะ หลายพื้นที่ครับเขตภาคอีสานที่ แล้งอย่างนี้ครับฝนทิ้งช่วงนานเป็นเดือนแล้วครับเนี่ย ข้าวหวานที่หวานไว้ก็แห้งใบแดงใบเหลืองหมดแล้วครับ เอาครับเดี๋ยวมาไปมาดูกันครับว่า น้ำมันที่เราเติมไปมันจะได้นานไหมครับน้ำมันก็แพงมากเลยนะครับ ดูกันครับ มาครับ ผมก็สูบน้ำใส่ ตะกร้านะครับ ได้เยอะแล้วนะครับ เวลาก็จะประมาณ จากที่สูบมาก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง ครึ่งนะครับเดี๋ยว เราไปปิดเครื่องกันก่อนครับเดี๋ยวผมไปปิดเครื่องเลยไปดูน้ำมันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาปิดน้ำมันก่อนครับ พอดีตัวปิดสตาร์ทใช้ไม่ได้นะครับเราต้องดึงโช้คนะครับ ตัวนี้ของผมตัวปิดสตาร์ทนะครับ มันพังนะครับเนี่ยครับปิดไม่ได้นะครับ ต้องดึงโช้คแทนนะครับ ดึงโช้คขึ้นนะครับดึงโช้คขึ้นในสุดนะครับ นะครับ นี่เมื่อกี้นะครับผมปิดตัวปิดสตาร์ทนะครับใช้ไม่ได้นะครับ มันเสียนะครับ สายสวิตช์มันเสียนะครับเวลาปิดจึงต้องมาใช้ โช้คนะครับ ปกติโช้คเราจะปิดแล้วเราก็ดึงเปิดโช้คให้สุดนะครับมันก็จะดับนะครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับเราก็ ปิดไว้นะครับเปิดปิดดันไปทางซ้ายมือนะครับ ไอตัว คันเร่งก็ดึงกลับขึ้นมาไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็สูบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูน้ำมันครับ มันก็เหลือไม่เยอะครับ ก็น่าจะประมาณลิตรหนึ่งนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งครับลิตรหนึ่งครับ ถึง1 ชั่วโมงครึ่งดูเวลาก่อนนะครับ ครับประมาณครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับ1 ลิตรนะครับได้1 ลิตรนะครับ ก็อันนี้เครื่องก็ ปีกว่านะครับปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับนี่น้ำที่เรา สูบขึ้นไปจากสระนะครับก็สระไม่ใหญ่มากครับสระเล็กๆครับโอ้โห น้ำก็จะถึงขึ้นครึ่งค่อนสระแล้วครับนี่ครับ เลยครึ่งไปนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดู การสูบน้ำครับ ใส่ตะกร้าแล้วมา ดู ว่าน้ำมันกับเครื่องที่เราใช้มาแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะ ใช้แบบ อะไรมันจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ระยะเวลาที่เราซื้อมาใช้งาน มาได้ระยะเวลา1 ปีกับ2 ปีครับ มันจะเหมือนของใหม่ไหมครับ ก็พอใช้ได้นะครับ1 ลิตรต่อ1 ชั่วโมงครึ่งครับก็ได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ